สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐและทางด้านลอยด์ออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐออกแถลงข่าวภายใต้การพบกับทางด้านประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ผู้นำของฟิลิปปินส์รวมไปถึงทางด้านเอนริเกมานาโลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฟิลิปปินส์และจิลเบโตเอโดโรจูเนียร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์ที่กรุงมะนิลาโดยประกาศว่าสหรัฐนั้นจะลงทุนอีก500ล้านดอลลาร์สหรัฐในฟิลิปปินส์เพื่อช่วยปรับปรุงเพิ่มศักยภาพให้กับกองทัพและหน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์ให้ทันสมัยเนื่องจากฟิลิปปินส์กำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากจีนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในน่านน้ำอินโดแปซิฟิกที่เป็นข้อพิพาทนอกจากนี้รัฐมนตรีทั้งสองของสหรัฐยังตกลงกับฟิลิปปินส์ที่จะเพิ่มการใช้จ่ายเป็น2เท่าสำหรับฐานทัพที่เป็นสถานที่จัดหมุนเวียนกองกำลังสหรัฐในหมู่เกาะแปซิฟิกรวมถึงจะแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการปรับปรุงเทคโนโลยีและการป้องกันประเทศและเพิ่มการฝึกซ้อมร่วมกันและการทำงานร่วมกันทั้งนี้เงินทุนดังกล่าวมาจากแพ็กเกจเพิ่มเติมสำหรับอินโดแปซิฟิกอิสราเอลและยูเครนที่ผ่านการอนุมัติไปเมื่อเดือนเมษายน 2567 ที่ผ่านมาด้านแอนโทนีบลิงเคนได้กล่าวด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์กับสหรัฐครั้งนี้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาเราอยู่ในช่วงเวลาที่ซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อและด้วยเหตุนี้ความร่วมมือระหว่างประเทศของเราจึงมีความสำคัญกว่าที่เคยการลงทุนครั้งนี้จะช่วยให้ฟิลิปปินส์มุ่งเน้นไปที่การป้องกันภายนอกและอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าในการปกป้องอำนาจอธิปไตยของตนขณะที่ออสตินระบุว่าสหรัฐฟิลิปปินส์และพันธมิตรส่วนอื่นของเราจะปฏิบัติการร่วมกันอย่างใกล้ชิดและมีศักยภาพมากกว่าที่เคยซึ่งเป็นการบรรจบกันครั้งใหม่ในอินโดแปซิฟิกในส่วนของประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ที่พยายามกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐมากขึ้นกว่ายุคของอดีตประธานาธิบดีคนก่อนก็ได้กล่าวถึงการตัดสินใจนี้ว่าตนยินดีเสมอที่ช่องทางการสื่อสารเหล่านี้เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นทำให้ทุกสิ่งที่เรากำลังทำร่วมกันทั้งในแง่ของการเป็นพันธมิตรและในแง่ของบริบทของสถานการณ์ของเราที่นี่ในทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกและในอินโดแปซิฟิกได้รับการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เรามีความคล่องตัวในแง่ของการตอบสนองของเราต่อไปขณะเดียวกันเคิร์สแคมเบลรองเลขาธิการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐก็ได้ออกมากล่าวว่าการแข่งขันกับจีนเป็นความท้าทายของภูมิรัฐศาสตร์ครั้งสำคัญที่การทูตสหรัฐอเมริกาในยุคใหม่ต้องเผชิญกองทัพเรือและกองทัพอากาศสหรัฐจำเป็นต้องยกระดับเกมของตนในอินโดแปซิฟิกสหรัฐจำเป็นต้องดำเนินการมากกว่านี้เพื่อตอบโต้การกระทำของจีนสหรัฐต้องทำผลงานให้ดีขึ้นในเวทีนี้ไม่เช่นนั้นสหรัฐจะไม่สามารถเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ควรจะเป็นในศตวรรษที่ 21 ได้ทั้งนี้ข้อตกลงดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะสร้างความโกรธแค้นให้กับจีนซึ่งจีนได้พยายามต่อต้านพันธมิตรสหรัฐที่ขยายตัวในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกมาเป็นเวลานานแล้วและในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจีนก็ได้ปะทะกับฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้บ่อยมากขึ้นซึ่งสหรัฐก็ให้การสนับสนุนฟิลิปปินส์ในกรณีพิพาทเรื่องดินแดนกับจีนมาโดยตลอดโดยการอ้างถึงความมุ่งมั่นต่อสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันเมื่อปี 1951 ซึ่งทั้งสหรัฐและฟิลิปปินส์ตกลงที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันในกรณีที่เกิดการโจมตีด้วยอาวุธโดยครอบคลุมถึงการโจมตีด้วยอาวุธของกองทหารฟิลิปปินส์และกองกำลังรักษาชายฝั่งจนเรือและเครื่องบินของฟิลิปปินส์ในทุกพื้นที่ในแปซิฟิกรวมถึงทะเลจีนใต้อีกด้วยการสนับสนุนฟิลิปปินส์ในครั้งนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องจากที่สหรัฐนั้นเพิ่งประกาศยกเครื่องการเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงกับญี่ปุ่นโดยจะมีการปฏิรูปในโครงการบังคับบัญชาทางทหารในญี่ปุ่นและเสริมสร้างการผลิตอาวุธของสหรัฐในญี่ปุ่นด้วยนอกจากนี้สหรัฐเกาหลีใต้ญี่ปุ่นก็ยังได้มีการลงนามตกลงร่วมกันในความมั่นคงไตรภาคีเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามทั้งนี้พวกเขาได้เรียกจีนว่าเป็นความท้าทายเชิงกลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ภูมิภาคนี้กำลังเผชิญอยู่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ